สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต่อเลย
ต่อเลยนี่เมื่อกี้เมื่อคราวที่แล้วมีฟลามิงโก้
คือ ไหน ค่ะตอนนี้เป็นอะไรคะซื้อเอาเฮ้ย
คราวนี้เป็นเสืออ้าวทำเสือเขาพังอีกแล้วเนี่ย
ป๋า ทำพังอย่านะ อย่าทำหล่น
เป็นกรงเป็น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 จักร
หมุนหมุน
หมุนหมุน
เอ่อ จริง ๆ วันวันวันก่อนนะ เราพูดถึงเรื่องพัดลม
อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ย ลักษณะคล้ายๆ กังหันลมนะถ้าเกิดว่า
เห็นไหมมันมีลมแล้วมันก็พัด
ใช่ อ่านี่เขาจะว่า
ขอบอก ห้ามติด
ทำไมอะฮะกลัวไหลเอาไว้หรือไง
มัน control ไม่ได้
เอ อ โดยเฉพาะพวก คือไอตัวที่หมุนไปหมุนมานะ
windmill ไอ้ที่มันมี อยู่บนหลังคาบ้านน่ะ
เออ อันนั้น อันนั้นไม่ได้เพราะว่าหลายอย่าง เพราะว่าลูกศรด้วยนะคะ ลูกศรด้วยแล้วก็ลักษณะของการที่ถูก
ใช่
control ไม่ได้หรือว่าบางคนที่ชอบติดกังหันหน้าบ้านแล้วมันเป่าออกอ่ะ
อืม เออ
เขาเขาเคยมีหลายคนเนี่ยที่ไปวัด อาจารย์เคยไปวัดแชกงหมิว
แชกงหมิว อ่าที่ฮ่องกง
แล้วก็บูชานี้มาใช่ไหม
กงจักรพัดลม
ใช่กงจะพัดลมเนี่ยน่ะ
อ่า
ถ้าติดเนี่ยต้องติดหันเข้าบ้านอย่างเดียวเลยนะ
ต้องติดเข้าบ้าน
ห้ามติดหันออกนอกบ้าน
บางคนไม่รู้ไงนะเห็นว่ามันขายที่วัดมีคำเป็นมงคลไกด์บอกว่าเฮ้ยพี่เป็นมงคลเอาไปติดที่บ้านมาข้างนะ
เออ ใช่ เออ ไปติดที่บ้านมั่งคั่งร่ำรวยเออ
มาถึงปุ๊บอยู่บ้านปุ๊บแขวนไว้ไว้หน้าบ้านเลยอย่างนี้
ค่ะ ขายเลยขายเลยหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
ทีนี้พอไว้หน้าบ้านปุ๊บไอ้ตัวพัดลมมันพัดออก
ใช่ใช่ใช่
มันก็เป็นนัยยะของพลังที่วิ่งออก
เป็นข้อห้ามอย่างยิ่ง
เออ
นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งจำได้ไหมที่เราไปต่างจังหวัดแล้วมีอยู่บ้านหนึ่งที่มีไอ้ windmill เนี่ย
เออ
อยู่ อันนี้แต่แล้วก็เขาตั้งอยู่หน้ากิจการเขาใช่ไหมแล้วมันก็หันออกไปอ่ะ
เออ เป่าออก อืม
ท่านอาจารย์ยังสั่งให้ต้องกลับแล้วเอามันหันเข้ามาเลยนะ
เอาพัดกลับ
เพราะอะไรเพราะมันสวนทางพลังไงใช่
อ่าใกล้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 บ้านภูเขาอันนั้นใกล้ใกล้บ้านภูเขาเขาใหญ่เขาใหญ่
วิ่งไปดูก็ได้คือคืออย่างนี้เวลาคุณเป็นกิจการเนี่ย ยิ่งกิจการนะ ยิ่งอันตราย
อืม
ยังไงมันก็คือเป่าออก
อืม
ถ้าคุณแล้วพัดลมมันใหญ่ไงนึกออกปะใบพัดมันใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย
อืม โอ้
volume ที่มันจะพัดไปเนี่ย แล้วบางรายเนี่ย ติดก่อนถึงป้ายหรือติดก่อนถึงทางเข้าเท่ากับว่ามันมีกระแสพลังที่มันตัดกลับออกไปถูกไหมคะ
อ่า ใช่ใช่
พลังนั้นก็จะไม่เข้าประตู
อ่า
ถ้าจะให้ดีคือ พัดลมมันเป็นอย่างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะตั้งสัญลักษณ์
อ่า
windmill พวกนี้มันควรจะอยู่ทางฝั่งมังกร
เออ
แล้วหันหน้าเข้ามา
อ่า
ภายในพื้นที่
เออ
มันจะเป็นนัยยะว่าถึงแล้วเข้ามาดีอย่างนี้
เออก็ดึงพลังเข้านะ
ถูกเออ
เนี่ยนี่ก็คือคือความรู้นะซึ่งมีพื้นฐานเยอะแยะมากเลย
อืม
แล้วก็เราจับมาคุยได้เป็นเรื่องๆนะอย่างนี้ว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องพัดลมแล้วกันแต่หลายคนจะมาบอกว่าอ้าวทำไมพี่รอนห้ามติดไอ้บนหลังคา
ค่ะ
นะ
เออ
ที่ก๊าซเฮาส์
ยังมีเลย
เอ้ยมีลูกไก่อยู่เลย <laughs> นึกออกไหม
เออ
เอออันนั้นเขา
ค่ะ
fix ไว้
เอ้าเขาคือมันไม่ได้หมุนไปหมุนมาตามกระแสลมเลยนะคะ
มันไม่ได้หมุน เออมันเป็น mark marking สำหรับบอกทิศ
ตายตัว ของทิศ
เออว่าไอเนี้ยอาจารย์กำหนดว่าให้มันเป็นตะวันตก
ให้เป็น อ่า อิงตะวันตกร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อ่าเพราะฉะนั้นทิศมันก็จะอยู่ตามปกติของมันเพื่อเป็นการบ่งบอกพลังว่าไอ้บ้านเนี้ยมันเป็นทิศไหนเพราะว่ามันเป็นอาคารย่อยในพื้นที่ใหญ่มันจะต้องมี direction ของมัน
อื ม อืม อืม ค่ะ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นอย่าดูแล้วชอบใจแล้วเอามาทำตามไม่ได้
เป๊ะๆคือ
นะครับต้องต้องต้องระวัง
คือเวลาเป็นบ้านเรือนเนี่ยนะจริง
เออ
ๆ แล้วเนี่ยแม้แต่แม้แต่หลังคายอดแหลมเนี่ยเรายังถือว่ามันเป็นพิฆาตฟ้าแบบหนึ่งนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาเป็น windmill พวกนี้แล้วก็มัน control ไม่ได้อะลูกศรมันไปทางไหนอะมันก็จะพิฆาตทิศนั้นแหละ
อ่า มันก็จะพิฆาตทิศนั้นใช่
เผื่อบังเอิญโป๊ะเชะ
ครับ
ไปโดนทิศไทสวย หรือไปโดนซานซา
มันก็จะ อ่ะมันก็จะมันก็จะเป็นปัญหา
ตายมีเรื่อง นะคะ
แล้วมัน control ไม่ได้มัน uncontrol นะ
ใช่ อืม
ทีนี้ตัวพัดลมเองมันต้องแยกก่อนนะอันนั้นอันนั้นลูกศรบอกทิศเนี่ยเราคงเข้าใจกันแล้วล่ะ
อืม
ตัวพัดลมเองพวกนี้เราก็จะไม่แขวนไปเรื่อยๆรอบบ้านเนี่ยไม่เอา
แขวนเรื่อยเปื่อย
เออเรื่อยเปื่อยไม่ไม่ได้มันจะต้อง
หันเข้าไม่รู้หันออกไม่รู้
มันจะต้องดูทิศทาง
อืม
เสมือนว่ามันเป็นทิศทางจริงต่อให้มันหมุนหรือไม่หมุนก็ตาม
อืมอ่ะสมมติติดไว้เฉยๆแล้วบอกว่า
<coughs> นึกออกไหม มัน
อ๋อพี่รอนตัวนี้ไม่ได้ใช้ค่ะ
มันไม่หมุนเออ
ไม่ได้เปิดหรอกอะไรอย่างนี้
ไม่เกี่ยวเลยมันก็จะพัดออก
มันก็เป็นสัญลักษณ์
เออเช่นพัดลมอย่างที่พัดลมเพดาน
อ๋อพัดลมเพดานนั้นคนละพิฆาตกันนะป๋า
นึกออกไหมที่มันที่ที่ ที่มันมีใบใบแล้วมันหมุนหมุนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว อ่า นั่นน่ะ
อ่ามีบ้านหนึ่งที่เราไปตรวจเนี่ยที่เขาติดอยู่ตรงโถง
ค่ะค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่อ่า
ลานหมิงถางหน้าบ้านเขาเขาไปทาวน์เฮาส์แล้วมันมีมีมีหลังคาใช่ไหม
หลังคาคลุมไปแล้วเขาก็ติดไว้ข้างหน้าอืม
อ่าแล้วเขาติดพัดลมไว้อืมเขาว่าอยู่ได้ไหม
แล้วไง
มันก็ไม่ได้เพราะว่าเวลามันพัดลงอย่างนี้ใช่ไหมลมมันก็พัดอย่างนี้พลังมันเข้าบ้านมาแบบนี้มันก็กระจายมันก็ถูกกระจายกระจายรวมไม่ได้สักทีหนึ่ง
แล้วก็หมุนอยู่แถวนั้น คือ แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยนะ พัดลมเหนือศีรษะเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นใบพัดแบบนี้นะท่านอาจารย์ไม่ให้ใช้เลยเพราะอะไร
อืม
เพราะจริงๆแล้วมันตัดจักระ
ใช่
ตัดพลังคน ตัดพลังฟ้าเหนือฟ้าของคนมันรบกวนพลังแบบหนึ่ง
มา คือ สุดท้ายเนี่ยจากการที่เจ็ดของเราเนี่ยมันจะเชื่อมโยงมันจะเชื่อมโยงไปกับสวรรค์
ใช่จะอยู่เหนือศีรษะเข้าไปอย่างนี้ ใช่
ฉะนั้นการที่ทำลายพลังแบบนี้มันไม่ดี
เนี่ยถือว่าถูกรบกวนนะคะถูกรบกวน
นะ อ่าเพราะฉะนั้นต้องระวังนะบางทีทำธุรกิจไง
เออ
อยากให้มันนั่งแล้วมันเย็นๆอย่างเนี้ยก็ก็ก็มีผลนะ
อืม
มีบ้านหนึ่ง <laughs> เมาหน่อยแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
เขาเจ้าของก็ดูอยู่มั้ง
เจ้าของเขาดูอยู่
เออ ดาวเหิน
<laughs> อ่าค่ะค่ะยังไงคะ
กรอบดาวเหิน
กรอบดาวเหิน
แล้วข้างหน้ามีระเบียง
อืม
อ่าเช่าจากฝรั่ง
ค่ะ
ฝรั่งไม่ติดพัดลมหมุนหมุนอย่างเนี้ย
อยู่นอกระเบียง
นอกระเบียง
หน้าประตูดาวเหินสวรรค์
เออ
ตาย
แล้วถามว่าคุณรอนคะ
ต้องรื้อไหมคะ
ต้องออกไหมคะ เอาออกยังไงก็ต้องเอาออก
ฮะ
ไม่ได้นะคะ
อ๋ออันนั้นแบบว่าไม่ได้นะคะยังไงคะ
ฝรั่งเขาไม่ให้เอาออกบอกพี่ถอดแล้วมันไม่รู้หรอก
เออ
พี่ถอดไปก่อน
ใช่
แล้ว
พี่เลิกเช่าเมื่อไหร่พี่ค่อยใส่คืน
เออแล้วพี่ค่อยใส่คืนมันนะเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเอาออก
คือ ถ้าพี่ไม่เอาพัดลมนี้ออก พี่ต้องออกไปจากห้องนี้พี่ต้องเปลี่ยนห้องใหม่เพราะว่าประตูดาวเหินสวรรค์มันจะเป๊ะเป๊ะอยู่ต้องนะ
อ่า เออเพราะมัน มันอยู่ไม่ได้ อ่าเนี่ยอันเนี้ยเนี้ย
ไอ้นี่ก็ตัดพลังไปเรื่อยเปิดเมื่อไหร่ก็ตัดพลังเป็นสัญลักษณ์อยู่ตรงนั้นก็ตัดพลังแล้วอืม
ถูก ถูก อ่า รวมไปถึงนะรวมไปถึงสมมติคนที่อยู่ดาวเหินสวรรค์เนี่ยหรือว่าคนที่บ้านเรือนก็เหมือนกัน
อืม
ไอ้ที่มีปัญหากับทางเข้าของพลังอีกอย่างนึงคือคอมเพรสเซอร์แอร์
อ่า อ่ะคอมเพรสเซอร์แอร์คือตัวที่ติดอยู่ข้างนอกแล้วมีลมร้อนอ่ะ
นึกออกไหม เออ เขาเรียกคอยร้อนอ่ะ
ปล่อยลมลมร้อนออกไปนั่นแหละค่ะ
อ่าคอยร้อน อ่า มันพัดเมื่อมันจะเป่า
มันพัดไปทางไหน
เออมันพัดไปทางไหนหนึ่งคือความเสียหายมันสองเรื่อง
คือ ถูกต้องกระแสลม
หนึ่งคือกระแสลมอันนี้สวยละสองคือความร้อน
สอง ความร้อน ซึ่งมันจะกลายเป็นลมไฟเลยนะ มันจะกลายเป็นลมที่เป็นธาตุไฟ
เออ พี่รอน พี่รอนใส่ตัวบังลมแล้ว
ค่ะ
นะ
แต่ยังร้อนอยู่ ยังไง
ได้ไหมได้ไหม
ค่ะ ค่ะได้ไหม
ไปบอกไปยืนดูแล้วกัน ยืนสักพักหนึ่งเนี่ยเริ่มร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ย ไม่นะป๋า
เออ
ไม่นะ
เพราะฉะนั้นพอมันเจอลมร้อนมันก็เป็นปัญหาเรื่องความร้อนแล้ว
พลังก็จะถูกเผาเสียหายถูกทำลายไป
ใช่ นะ
อืม
หรือบางบ้านที่เป็นทาวน์เฮาส์ไม่สามารถจะยกขึ้นชั้นสองได้
อืม
คือโดยปกติช่างแอร์เนี่ยเขาจะมีมีเงื่อนไขกับเราทุกอย่างนั่นแหละ
อืมอืมอืม
เพราะว่าติดข้างบนน่ะมันติดยาก
เอาก็แงอยู่แล้วกว่าจะปีนขึ้นไป
ถูกไหมเออและอันตรายติดข้างล่างง่ายกว่า
ถูก ใช
เพราะฉะนั้นเวลาพี่บอกเขาว่าเฮ้ยช่วยเอาไปติดข้างบนเขาจะมีมีสารพัดเหตุผลโอ้ยุ่งยากเดินลำบากท่อเดี๋ยวไม่เย็น
่ อา อืม อืมอืม
จริงๆมันจะอยู่ไหนก็ได้นะมันไม่มีปัญหาบอกจ่ายตังค์อย่าเอาไว้หน้าบ้านแล้วกันเด็ดขาด
อืม ค่ะ อืม อืม
ไม่ว่ามันจะเป่าสวนออกไป
อืม
หรือมันจะเป่าตัดด้านข้างยังไงมันมีอิทธิพลกับเราเสมอ
อืม
หรือบางประเภทไม่ได้ใช้แล้วอ๋อแอร์นี่ไม่ได้ใช้แล้วพี่แต่มีอยู่
อืม
ก็เสียหายเหมือนกัน
ถูก ถ้าไม่ได้ใช้คือถอดออกไปเลยนะคะ
นะ ใช่อันนี้นะมีอีก
<coughs> อะไร
เขาฉกรรจ์
เขาฉกรรจ์
ร้านขายอะไร
อา
ร้อนนั่งขายของอยู่หน้าร้าน
จ้ะ
เอาพัดลม
เป่า ก็คือสมมุตินั่งอย่างงี้ หน้าร้านอยู่ตรงนี้ พัดลมอยู่ตรงนี้
เออ เออ
เป่างี้
เออเออ
หมดจ้ะ
สวนทางพลัง
หมดจ้ะ
เนี่ยเป่าไว้ร้อนอยู่นั่นแหละไม่มีลูกค้าสักทีนึง
ขายไม่ได้เลยนะเออ ก็ ก็ยิ่งร้อน ยิ่งร้อนก็ยิ่งเป่า
เออ
ยิ่งเป่าก็ไม่มีลูกค้า ไม่มีลูกค้าก็ยิ่งร้อน อ้าวแย่เลย
อ่าอ่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปบิดให้
บิด ถ้าไม่ทางนี้ก็ต้องทางนี้เออต้องตั้งทางนี้หัน
บิดเข้ามาอ่าอย่างน้อยก็ต้องให้มันให้มันมี direction
หันเข้ามาอย่างงี้ถูกต้อง
อ่าเนี่ยสมมติมันมาจากขวาใช่ไหมเราก็เบี่ยงมันให้มันเข้ามาร้านเราใช่ไหม
ใช่ ถูก อืม อืม
นะพอบอกอย่างนี้บิดเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ เป็นไง
ลืมดู
ยังไง
มีติดผนังอีกตัวโอ้ยกูมันจะร้อนอะไรนักหนาเนี่ย
อ้าว
คือคือ
มัน คือบ้านนั้นมีปัญหาคือเพดานกดต่ำ เพราะฝ้าเพดานกดต่ำเนี่ยอากาศมันไม่ โฟลว์
อ่างั้นไอ้ที่ติดเป่าออกที่มันติดผนังนะแล้วมันส่ายแบบนี้อืมอันนี้ก็อันนี้ก็ต้องอันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆ
อืม ล็อก ล็อก ก็ควรจะล็อกไว้ถ้าอย่างงั้นน่ะล็อกไว้เลย
เออล็อกไว้ให้มันมี direction เดียวให้มันเป่าเข้าอย่าให้มันเป่าออก
ใช่ ใช่
นะถ้ามันเป่าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะพลังมันก็กระจาย
อืม
แต่ถ้ามันอยู่ในบ้านแล้วอย่างนี้มันอยู่ในห้องครัวอยู่ในห้องกินข้าว
อืม
แล้วมันเป่าเพราะว่าบริเวณห้องอาหารอย่างนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
เพราะมันไม่ได้ตัดเส้นทางสำคัญสำคัญเราต้องดูด้วยว่ามันตัดเส้นทางหลักหรือเปล่า
อืม อืม อืม
อันนี้อันนี้นะแล้วโหเยอะคนชอบถามเยอะพัดลมอีก
อืม
ที่บ้านภูเขา
อืม
นะไม่ว่าบ้านเสือบ้านวัวมือเหมือนกันหมดเลยเขาเรียกตัวตัดอากาศ
ค่ะมีพัดลม อ๋อ ตัวตัดอากาศ ตัวที่ส่วนใหญ่จะอยู่หลังบ้าน แล้วก็ปล่อยม่าน ปล่อยม่านลมมา
ม่านอากาศอ่าเหมือนเราอยู่เราเดินเข้าห้าง
เป่าลมมาใช่ เป่าลมมาแบบนี้ เขาเรียกม่านอากาศ
อ่านะ
มันจะตัดพลัง
ตัดพลังอ่ะแล้วทำไมต้องมีอ่ะพี่มันไม่ดีแล้วทำไมบ้านภูเขาต้องมีคือคือบ้านคุณเนี่ยปกติเข้าบ้านกันเนี่ยสามสี่ครั้งเปิดประตูต่อวัน
เออ ค่ะ
แต่บ้านภูเขาเนี่ยถ้าเวลามีแขกเนี่ยเดินอย่างสวนสนาม
เออ
เพราะฉะนั้นมันมีแมลงนะครับเขาก็จะเปิดเฉพาะเวลาที่จำเป็นต้องใช้งานถ้าเวลาไม่ใช้งานเขาก็จะปิดมันไว้
ค่ะ แล้วแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ย ติดแค่ประตูหลังเองนะ
ใช่ประตูหน้ามีประตูหน้ามีประตูหน้าก็มีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เปิดไงคือ
ไม่ติดที่อื่นประตูหน้ามีแต่ไม่ค่อยใช้ นะคะ
เราเอาไว้สำหรับเวลามีกิจกรรม
อืม
นะ
อืม
แล้วเราถึงจะเปิดแค่นั้นเองซึ่งโดยปกติเราไม่เปิดนะแล้วถามอ้าวแล้วไม่เปิดแล้วมีผลเหรอบอกเหมือนกันแต่ว่า
อืม
มันไม่ได้ตัวที่ผลักออก
อืมมัน
มันเป็นตัวแค่สกัด
เป็นม่านพลังไว้
อ่า
จริง ๆแล้วทอ
และ
พอติดที่ประตูหลังเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนม่านพลังไม่ให้พลังไหลออกไปเหมือนกันนะอืม
อ่าอันนั้นถ้าจะมองในยะนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
แต่ว่าอย่าลืมว่าบ้านภูเขาเนี่ยสมมติถ้าเทียบเป็นน้ำคือทะเลสาบ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะรั่วไปกระแป๋งหนึ่งไม่ไม่เดือดร้อน
อ๋อ โอเค
นึกออกไหมแต่บ้านเรามีแค่กระแป๋งเดียว
ใช่ๆๆ ถูกต้อง
ถ้ามันรั่วไปครึ่งกระแป๋งนี่ตายแล้ว
เออ
นะเพราะฉะนั้น บางอย่างที่ไปดูที่บ้านภูเขานะเอาเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่างเอาหลักการเอา concept แต่เลียนแบบโดยตรงไม่ได้
คือพอเราพูดถึงพัดลมแล้ว ทิศทางพัดลมแล้วเนี่ยนะ แม้แต่ตัวแอร์ที่ติดอยู่เนี่ย เราก็ยังต้องคิดกันให้รอบคอบเลย
อ่า ถูกว่ามันเป่าออกจากบ้านเราไหม
ใช่ เพราะว่าอย่างเช่น แอร์ที่ยิ่งตัวใหญ่แล้วติด แล้วก็พัดสวนประตูออกไปเนี่ย
อืม
แค่นี้ก็ทำให้คุณสูญเสียเงินทองได้แล้วเช่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่บอกได้เลยทุกหมู่บ้านพอเปิดประตูหน้าเข้าไปปุ๊บจะเจอห้องรับแขก
อืม อืม ค่ะ แล้วแอร์ก็จะเป่าออก
แล้วมันจะไม่มีผนังมันจะไม่มีผนังที่ติดแอร์ยกเว้นผนังใน
อ๋อเออ ใช่ ถูกต้องค่ะ
นึกออกไหมพอเขาติดผนังในสุดปุ๊บลมมันก็จะเป่าออก
อืม ไม่ แล้ว แล้วคิดถึง แล้วเขาทึก คิดถึง ไดนามิก ไงป๋าว่า มันจะเย็นทั่วอย่างงี้ เพราะถ้าเกิดว่าเขาติดแค่ข้างนี้
อ่า
ใช่ไหม ผนังด้านข้าง
อ่า
มันก็จะแค่ แค่ห้องโถงลมตรงนี้
อ่า
ฝ ฝั่งเนี้ยก็จะเย็นช้า
อืม
ก็เลยต้องติดกันแบบนี้แต่มันทำให้คุณรั่วไหลสุดขีดเลย
เพราะฉะนั้นไม่ได้ นะถึงไม่เปิดก็มีผลเท่ากัน
อืม
นะครับอะไรที่มันผลักออกเนี่ยมันเป็นอันตราย นะครับต้องระวังต้องคอยเช็คดูนะโดยเฉพาะห้องทางเข้าบ้าน
อืม อืม
ห้องนอนที่มีปัญหาเยอะๆนะห้องอาหาร พอเรากินมีห้องกินข้าวปุ๊บเราก็มาเปิดแอร์มันนึกออกไหม
อืม
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหรือบางคน ใช้วิธีการ ติดม่านเพื่อกั้น ไม่ให้แอร์ออก
อืม
แทนอย่างนี้นี่ซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นนะเราต้องเข้าใจว่าอากาศร้อนเนี่ยมันลอยขึ้น
อืมอากาศเย็นไหลลง
แอร์มันอยู่ต่ำนะเพราะฉะนั้นบล็อกไม่บล็อกเหมือนเราเปิดนะเรามีชั้นสองอ่ะ
โดย โดย โดยเฉพาะพวกที่ บ ชอบบล็อกบันไดนะคะ
อืม
พอบล็อกบันไดเนี่ยเพื่อไม่ให้แอร์รั่วแต่จริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ย
มันไม่เกี่ยว
กลายเป็นว่า
เราเราเราไปทดลองดู
เออ คือแอร์อะไม่รั่วแต่ไม่เหลือเงินเก็บ
อืม เนี่ยเพราะว่าพลังมันขึ้น
นะคะกลายเป็นไม่เหลือเงินเก็บไปแล้ว
มันกลายเป็นบล็อกพลังไม่ให้ขึ้นข้างบนนะ
ใช่ ถูกต้อง อืม
เราเราเราเชื่อด้วยความรู้สึกเราว่าถ้ามันโล่ง
อืม
แอร์มันจะทำงานหนัก
อืม
ซึ่งจริงๆไม่ใช่ ความเย็นอ่ะมันจะอยู่แค่แค่ระดับนี้เราสังเกตได้เวลาเราเดินขึ้นบันไดเนี่ยมันจะค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม ใช่ ๆ ๆ ถูกต้องค่ะ คืออากาศเย็นมันหนักไง
ใช่มันก็จะต่ำ
อากาศร้อนมันลอยตัวขึ้นนะคะนี่ก็
อ่าเพราะฉะนั้น แล้วก็ไม่ได้เปิดบ่อยด้วยนานๆมีงานทีนึงอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะ
หลักการ หลักการกลศาสตร์เบื้องต้นนะเพราะจริง
ใช่นะ
ๆ แล้วเนี่ยเราอย่าลืมว่าชื่อฮวงจุ้ยเนี่ย เฟิงสุยนะคะเฟิงคือลม
อ่า
สุยคือน้ำ
อ่า นะ
เฟิงเนี่ยคือทุกอย่างของชีวิตเหมือนกันเพราะว่าเราอย่าลืมว่า
ใช่
เราเนี่ยใช้อากาศหายใจเราขาดอากาศแค่
เออ
สาม วิเราก็จะตายอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
น้ำเนี่ยเราขาดได้แค่วัน สอง วันเราก็ตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เฟิงสุยเนี่ยคือเรื่องสำคัญมาก แล้วเฟิงเนี่ยคือตัวนำพาพลัง
ใช่ ใช่
สุยเนี่ยคือตัวที่จับพลังไว้เพราะฉะนั้น
จับยึดพลัง เพราะ เหมือนกันอย่างที่บอกก็ต้องดูให้ดี
อืม
อาจารย์เนี่ย มองทุกอย่างว่าคุ้มไม่คุ้ม
อืม
มองเรื่องพลังมาก่อนซื้อที่ไม่ได้ดูที่ราคาของพื้นที่ดูที่
ใช่ พลัง
มันคุ้มที่จะได้พลังไหมเพราะฉะนั้นเหมือนกันเราอะไม่คิดตามเพราะว่าสมัยเมื่อก่อนมันไม่ผิดนะป๋ากับป้าก็เป็นเหมือนกันถ้าเมื่อก่อนเราก็คงคิดว่ามันควรจะต้องทำประตูกั้นเพื่อให้มันเก็บความเย็นได้
อืม อือ ๆๆ อืม
นึกออกไหม
ใช่ค่ะ
แต่พอเราเข้าใจแล้วเนี่ย หนึ่งคือเราเปิด
อืม
กี่ครั้งต่อวัน
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยลงทุนเท่ากี่บาท
อืม
ใช่ไหมเออแต่ทันทีที่คุณปิดไปปุ๊บคุณจะบล็อกพลังแบบถาวรยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืมใช่
พลังมันจะไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้เลยอย่างนี้
ใช่
คิดแค่นี้ก็มันไม่คุ้มละเพราะฉะนั้นคิดทุกอย่างลองเปรียบเทียบดูว่าคุ้มกับไม่คุ้มเนี่ยคุณจะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
อืม แล้วจริง ๆ สังเกตดูนะ เวลาใครที่มีโอกาสไปกางเต็นท์ที่บ้านภูเขานะคะ
อืม
ท่านอาจารย์ติดตั้งพัดลมไว้ให้เนี่ย
อ่า
ไม่ได้ติดมั่ว ๆ นะจ๊ะ
อืม
ติดแบบมีตำแหน่งนะคะ
อืม
ติดแบบมีตำแหน่ง อันอันไหนทิศไหนที่ไม่เป็นมงคลเนี่ย
อ่า
ท่านอาจารย์ไม่วางนะ
ครับ
ทิศไหนที่เป็นมงคลท่านอาจารย์ถึงจะวาง
ถูก
แล้วก็หันเข้าภายในพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วพัดลมจะไม่ตัดกันอย่างนี้
คือคือ
จะไม่ปะทะกัน
อ่าไม่ไม่ปะทะ
นะครับ
ไม่เป่าตัดแบบนี้
อ่ามันจะมันมันจะไขว้กันไปเรื่อยๆ
อืม
มันจะเหมือนเหมือนอันนี้พัดไปทางนี้อันนี้พัดไปทางนี้
คือ คือ คือพอไขว้แบบนี้แล้ว มันจะทำให้เกิด โฟลว์โฟลว์ของพลังหมุนแบบนี้
โฟลว์ของของของลมใส่ใจมากใช่
ใช่ไหมคะ ใช่ จริง ๆ
ในพื้นที่ปีกจันเนี่ยหรือในพื้นที่ที่กำลังจะกางเต็นท์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ถูก อืมอืม
ทุกตำแหน่งเนี่ยอาจารย์จะไปยืนนะไม่ว่าจะเป็นเหมือนอันใหม่ล่าสุดถึงแพะหยางเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ก็จะไปยืนแล้วก็ให้เขาลองเปิดพัดลม
บบริเวณ jungle ที่เลยแพะหยางออกไปนิดหนึ่ง
อ่า อาจารย์จะยืนให้เขาเปิดแล้วยืนยืนดูว่า
ค่ะ กระแสลมมาไหม
ลมมาไหม
ลมไหลเอื่อย ๆ มาไหม
อ่า feeling ของลมโอเคไหม
ใช่ ใช่
เห็นไหมเนี่ยคือลมเองถ้าอาจารย์ก็ยังควบคุมแต่ก็ต้องใช้เทคโนโลยีในการควบคุม
ถูกต้อง
ถ้าเรารู้จักการใช้ให้มันเกิดประโยชน์มันก็จะเป็นประโยชน์นะ
อืม
ถ้าเราไม่รู้จักเนี่ยมันก็จะเป็นโทษแล้วบางครั้งเนี่ยมันเป็นโทษที่ที่
คาดไม่ถึง
เออความไม่รู้อะเช่นเกิดมาผมก็ไม่รู้ว่า
คาดไม่ถึงเพราะว่า บาง บางทิศมันเป็นอาถรรพ์ไง
เออเกิดมาผมก็ไม่รู้ว่าพัดลมห้ามใช้สีแดง
เออ ใช่ ใครจะไปคิดล่ะ
ใช่ใช่ไหม
เออ
เพราะว่าพัดลมสีแดงเนี่ยเป็นพัดลมที่เป็นธาตุไฟ
<coughs> ถูก
แล้วมันจะเป่าธาตุไฟให้กระจายไปทั่วบ้าน
ก็เผาหมดเลยเผาไปเรื่อย
เออ
ๆ เผาไปเรื่อย ๆ เออ ตายแล้ว
เนี่ย
นี่นะ พัดลมเนี่ยตอนเนี้ยแทบจะเลิกใช้ไปแล้ว <laughs> เพราะว่า
ใช่
control ยาก
อ่ะ
บิดซ้ายบิดขวาก็คือ
ทีนี้เอายังไงถ้ามันมีแล้วใช้ให้มันมีประโยชน์ยังไง
ยังไง ค่ะๆ
ใช้ยังไงให้มันเกิดประโยชน์
อืม
เช่นถ้ามันมีพัดลมแล้วเอาเหรียญสามไปแขวนเลย
ค่ะ เออ แต่อย่าลืมนะ อย่างแรกเลยควบคุมทิศทางก่อนแล้วถึงจะแขวนเหรียญสามเออ
เออเอาเอาเอามันจะมีประโยชน์
ถ้าไม่ควบคุมทิศทางแล้วเอาไปแขวนเหรียญสาม ตาย
เออแขวนข้างหน้ามันก็เลยนะไม่ต้องแขวนข้างหลังนะแขวนข้างหน้าให้ลมมันผ่านเหรียญสามมันก็จะเป็นมงคล
ค่ะ อืม ค่ะใช่ๆ อืม
มีแอร์แล้วมีมีแอร์แล้วมีฟินแอร์แล้วมีลมที่ผ่านเป่าออกมาจากแอร์แล้ว
ค่ะ
อย่าปล่อยให้มันเสียหายเสียไปเฉยๆใช้ประโยชน์
ค่ะติดเหรียญจีนเข้าไป
เอาเหรียญโปรยไปติดนะ
แต่เหรียญเหรียญโปรยคือเหรียญที่นับแยกๆนะ
เหรียญที่เป็นเหรียญเหรียญนะอ่า
ส่วนใหญ่เนี่ยที่ห้องเคล็ดเนี่ยจะขายเป็นชุด
อ่า
ชุดละเก้าเหรียญ
เก้าเหรียญเลย
อ่าก็นั่นแหละทั้งชุดนั่นแหละ
หนึ่ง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 อันเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งแอร์เนี่ยเรียงเลย
ค่ะ ก็ติดเรียงอย่างนี้หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แต่ว่า
อ่า
เวลาการติดเหรียญเนี่ย อย่าลืมว่าเราจะต้องหงายด้านหยางขึ้นคือด้านที่เป็นอักษรสี่ตัว
เอาด้านหยาง ใช่
นะคะ
ด้านหยางคือด้านที่มีหนังสือสี่ตัวนะ
อืม
ด้านที่มีหนังสือสองตัวหรือด้านที่เป็นยันอันนั้นไม่ใช่เรื่องด้านหยินนะครับ
อืม
เอาด้านหยางขึ้นเว้นระยะห่างให้มันได้เก้าเหรียญสวยงาม นะครับมีแอร์กี่ตัวติดเลยอย่างน้อยลมที่ผ่านจะกลายเป็นลมที่เกิดความมั่งคั่ง
ใช่
อันนี้เป็นเคล็ดง่ายๆที่สามารถทำได้
ยกเว้น ยกเว้นแอร์ที่เป่าสวนประตูนะคะหรือแอร์ที่เป่าออกทางหน้าต่าง
อ่า
ไม่ติดดีกว่าเพราะเสี่ยงนะคะ
ไม่ติด คืออันนี้กรณีที่ติดเนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าแอร์เราเนี่ยมันถูกถูกแล้ว
อยู่ถูก ค่ะ
นะไม่ใช่แอร์ไม่ถูกก็ไปติดก่อนนะไม่เอาเออ
จ้ะ อ่ะและนี่นะคะ จริงๆแล้วถึงบอกว่าท่านอาจารย์เนี่ยไม่รับดูอะไรที่อยู่ในกระดาษ ถ้าท่านใดที่ยังสงสัยว่า เอ๊ะ บ้านอยู่ดีไหม พื้นที่จะ ดีหรือเปล่านะคะ
เชิญเลยเชิญ
เชิญท่านอาจารย์ดีที่สุด
นะเชิญท่านอาจารย์มาตรวจนะครับถามว่าแล้วจะติดต่อยังไงเข้าไปดูใน Facebook นะในเพจนะครับ Facebook ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่ามีช่องช่องทางในการติดต่อให้ทุกเรื่องทุกรายการ
อืม
ถ้าอยากไปพักที่รีสอร์ทดู Facebook รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา
ค่ะ
มีข้อมูลให้ทุกกิจกรรมที่ทำ
อืม
ถ้าอยากไปเที่ยว one day trip ไปดูที่เพจ Wonderland Thailand
อืม
มีรายละเอียดมีรอบมีการเข้ามีค่าเข้าเปิดปิดเมื่อไหร่บอกทั้งนั้น อยากได้ของขลังอยากได้หนังสือไปดูที่เพจ
ห้องเคล็ดอาจารย์มา
ห้องเคสอาจารย์มา มีทุกช่องทางนะครับให้เราติดต่อเลือกช่องให้ถูกจะได้ไม่สับสน
โอเค วันนี้ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ